เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้การศึกษาเนี่ยเราก็จะยังมีผีน้อยที่เกาหลี เราก็ยังมีแรงงานไทยไปตกทุกข์ได้ยากจากสงครามอิสราเอล เราก็ยังมีแรงงานไทยไปเก็บผลไม้ในป่าพวกเบอร์รี่ทั้งหลายที่สวีเดน ที่ฟินแลนด์ นะฮะเราก็ยังมีคนงานไทยถูกต้มถูกตุ๋นไปสารพัด ถามว่าถ้างั้นเราต่างจาก คนลาวตรงไหนที่ไปขายแรงงานด้วยกัน ถามว่าเราต่างจาก พม่าตรงไหนไปขายแรงงานด้วยกัน ว่าเราต่างจากเวียดนามไปขายแรงงานด้วยกัน สถานะของเราเนี่ยควรจะ สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยซ้ำไปแต่เราอยู่พอไปต่างประเทศเราอยู่ในสถานะเดียวกันเรานั่นเลย พอเราทำงานในสถานทูตเราเห็นปัญหาเหล่านี้ชัดครับ ก็ขอบคุณท่านทูตโลกที่ได้ให้ภาพภาพที่ชัดเจนมากตั้งแต่ต่างประเทศมาถึงเรื่องการศึกษาไทยถึงเรื่องผลกระทบของการศึกษาที่ไทยจัดแบบนี้ครับ ทีนี้ขยับมา คนที่เป็นนักการศึกษาจริงๆครับว่าท่านมองเรื่องการศึกษาไทยอย่างไร ท่านดรอมรวิทย์นาครทรรพครับ
แต่ท่านก็ส่งประเด็นนะครับ เรื่องของเอ่อ ประเด็นใหม่ๆที่เป็นแนวโน้มนะครับในการที่เราจะต้องสร้างครูเพราะว่าครูก็จะไปสร้างคนในอนาคตท่านก็เลยจะฝาก ประเด็นที่สำคัญที่ท่านได้สกัดออกมาว่าความท้าทายของการผลิตครู นะครับแล้วก็การเตรียมครูและทักษะที่ครูต้องมีเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยท่านบอกว่ามันมีแปดทักษะนะ ที่ครูเนี่ย ถูกคาดหวังครูรุ่นใหม่ที่สังคมคาดหวัง นะครับแล้วก็ต้องทำให้ได้ก็คือการเรียนการสอนที่เรียกว่า blended learning นะครับซึ่งจะเป็นการ ผสมผสานของเทคโนโลยีใหม่นะครับซึ่งเทคโนโลยีใหม่เนี่ย ก็คงไม่พ้นเรื่องของ generative เอ ไอ ใช่ไหมครับท่านรองหรืออะไรต่างๆที่จะเข้ามาแล้วก็เอามาทำอะไรเอามาทำให้การจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับได้คล่องแคล่วนะครับเพราะว่า กับโลกเปลี่ยนไปเหมือนที่ท่านท่านทูตได้ได้ได้นำเรียนให้เราเห็นภาพนะครับว่า เด็กยุคใหม่เจเนอเรชันใหม่ที่เกิดเข้ามาเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชั้นเรียนมันต้องเปลี่ยนไป blended learning ก็จะเข้ามา อันที่สอง สมรรถนะของการจัดการเรียนรู้และการออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นในเรื่องของการให้เด็กได้สร้างโปรเจกต์ นะครับเป็นโปรเจกต์ที่มัน เอาไปใช้ได้จริงนะครับเป็นชิ้นงานนะครับ อันที่สามก็คือคุณครูต้องมีสมรรถนะทางด้าน social emotion learning emotional learning นะครับก็คือมีจิตวิทยาที่สูงด้วยแล้วก็ต้องเป็นจิตวิทยาที่ไม่ใช่จิตวิทยาแบบอันเดิมที่เขาเราเคยเรียนมาแล้วเพราะว่าตอนนี้ Gen Beta เกิดแล้วนะครับ Psychology เนี่ยต้องเป็นยังไงที่จะดึงเด็กแล้วก็สร้างเด็กให้ engage กับเรานะครับ ประเด็นที่สี่เนี่ยนะครับสมรรถนะในเรื่องของ culture responsive นะครับ การสร้างห้องเรียนที่มีพลังบวกบนความหลากหลาย ทางวัฒนธรรม วันนี้ก็ น่าสนใจนะครับว่าห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนพลังบวกตอนนี้เด็กพอเข้าห้องเรียนเป็นยังไงครับ ไม่อยากเข้า แต่ว่าจะทำยังไง มันจะเป็นห้องเรียนที่มันพลังบวก แล้วเด็กออกไปแล้วไปบวกต่อ ไปสร้างการเรียนรู้แบบต่อเนื่องนะครับ ประเด็นต่อมาท่านบอกว่าเป็นในเรื่องของ interdisciplinary teaching การสอนที่เป็นบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆ กับคนเราถูกเรียนมาถูกฝึกมาให้เป็นเชิงเดี่ยว เช่นเอกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เราเป็นเดี่ยวๆ แต่ตอนนี้โลกมันต้องการ integrate อันนี้ก็เป็นทักษะที่ครูต้องขึ้นมานะครับ อันต่อมาครับ เหมือนที่ท่านทูตดำรงพูดเลยคือ global นะครับ global knowledge นะครับ การรอบรู้การเชื่อมโยงบริบทโลกกับบริบทไทย สอนแบบนี้นะครับ personalized learning ทำยังไงที่เราจะดึงเอาเด็กเนี่ยขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กจะมีความต้องการพิเศษที่ไม่เหมือนกัน personalized learning เข้ามานะครับ และสุดท้ายท่านฝากเรื่องของ assessment skill การวัดและประเมินผลมันต้องถูกรื้อใหม่เลยนะครับในการประเมินผลการเรียนรู้นะครับทำยังไงเราจะ access และเข้าถึงเด็ก แล้วก็เอาเนี่ยให้เห็น personalize ของเด็กแต่ละคน แล้วมาวางเรื่องของระบบวิธีการเรียนรู้ได้ อันนี้เป็น แปด สมรรถนะที่ครูรุ่นใหม่ ถูกคาดหวังจากสังคมนะครับแปดเรื่องนะครับ นอกจากนี้ท่านก็บอกว่ามันมี แปด สมรรถนะที่คาดหวังสำหรับครู มันก็มี หก ความท้าทายของประชาชมประชาคมทางด้านครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ เพราะว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการสร้างครูนะครับ ความท้าทายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือการผลิตครูแบบ competency based หรือว่า outcome based นะครับ ก็คือสร้างครูที่บนฐานสมรรถนะ เราเชื่อว่าถ้าครูถูกผลิตออกไปแบบไหน ครูก็จะไปสร้างการเรียนรู้ในลักษณะแบบนั้นนะครับ competency based เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันที่สองเรื่องของการเรียนรู้แบบโมดูลนะครับ learning module นะครับ เน้นในเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะเป็นเรื่องๆให้กับครู ก็คือคงไม่ได้สอนแบบเราเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งครับ ท่านท่านทูตครับ ท่านผู้เข้าร่วมครับก็คือว่าเราจะเชื่อว่าเด็กเนี่ยเวลาเข้ามาห้องเรียนเนี่ยเด็กจะต้องไม่รู้อะไรเลยนะแม้ว่าเขาอาจจะไปเรียนพิเศษมา เพราะฉะนั้นพอเราเชื่ออย่างนี้ปุ๊บเวลาที่เราสอนเราก็สอนแบบยังไงครับไปหมดทุกเรื่องเลยกลัวเด็กจะไม่รู้นะครับ เด็กก็อาจจะเบิร์นเอาได้ แต่ถ้าเราทำเป็น learning module ขึ้นมา แล้วเติมสมรรถนะเข้าไปในแต่ละโมดูลแล้วเด็กทำเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นแบบเหมาะมากกว่านะครับ อันที่ สาม เพิ่มเรื่องของ field experiences ก็คือการเรียนรู้ให้กับนักศึกษานะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายนะครับ ให้เด็กได้มีประสบการณ์ใน field ได้ลงพื้นที่ได้ไปดูสังเกตชั้นเรียน ตอนนี้อาจจะชั้นเรียนก็คงไม่พอแล้วถ้าโลกเปลี่ยนขนาดนี้ ครูอาจจะต้องไปฝึกงานในบริษัทด้วยไหมครูต้องไปอยู่ในสังคมอะไรต่างๆ ด้วยไหมครูจะได้มีความเชื่อมโยงได้ว่าสิ่งที่ครูสอนนั้น มันเอาไปใช้ได้จริงในบริบทของสังคมนะครับ อันที่สี่ก็คือต้องมีกลไกในการกำกับติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูที่บรรจุใหม่ เราจะเห็นข่าวว่าครูที่ไปบรรจุใหม่เป็นยังไงครับ สักพักหนึ่งลาออก เราต้องแค่นี้ไม่พอ มันต้องมีระบบโค้ชก็คือ monitoring กระบวนการแล้วก็ช่วยเหลือติดตามเขาด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการเปิดพรมแดนการทำงานของบัณฑิตนะครับ ที่ให้ไม่ได้มองแค่ว่าครูคือสร้างนักเรียน แต่ครูต้องเป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ขององค์กรนะครับ ต้องมีบทบาทในฐานะคนที่จะทำหน้าที่ในการ learning coach หรือ facilitator มากกว่าการที่จะเป็น teach อย่างเดียวนะครับ เป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โอ้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่คือยกระดับจากเดิมแค่ว่าเราสร้างคนนักเรียนอย่างเดียวไม่พอ เป็นนักสร้างคนไปด้วย นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วย และสุดท้ายท่านอาจารย์ฝากเรื่องของ เราต้องมีกลไกการแก้ปัญหาการศึกษาพื้นที่ที่อาศัย area based approach มากขึ้น เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน วันก่อนได้มีโอกาสไปกับท่านรองนะครับ ฝ่ายการสื่อสารนะครับชุมชนรถไฟนะครับ แค่ข้ามถนนมิตรภาพไปครับ ปรากฏว่า โอ้โห เราจะเอาวิธีการที่เราสอนในโรงเรียนสาธิต หรือในโรงเรียนทั่วไปเนี่ยไปกับคนกลุ่มนี้ไม่ได้เลย เราจะต้องไปเห็นปัญหาของของเขา บางทีเขาต้องการการศึกษาที่มันเป็นมีนวัตกรรมหรือมีเครื่องมืออะไร ไปกระตุ้นให้เขาได้ใช้ชีวิตแล้วก็ได้มีวิธีการเขาเรียกว่าทำงานกับคนในชุมชนนั้นเขาก็โอเคเขามีความสุขแล้ว เขาไม่ต้องการที่จะเป็นเลิศหรือว่าจะไปเรียนเป็นหมออะไรเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยครับนี่เป็นความท้าทายที่ท่านอาจารย์อมรวิทย์ฝากไว้ให้กับพวกเราก็คือว่าทั้ง แปด สมรรถนะที่ต้องมี และก็ หก ความท้าทายของคนในประชาคมของศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ที่ต้องต่อยอดครับท่านทูตครับประมาณนี้ครับ
ก็ก็เป็นประเด็นที่ลงมาในระดับไมโคร คือผมกับท่านทูตดำรงเนี่ยสนทนากันบ่อยเรื่องงานการศึกษา เพราะเรามองภาพใหญ่ภาพรวมมากภาพแมกโครมากว่าไม่รู้จะขับเคลื่อนอย่างไร เหมือนที่ท่านพูดตะกี้ว่าคนที่ต่ำสุดที่จะขับเคลื่อนเรื่องงานการศึกษาได้ก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีอวเนี่ยไม่มีทางทำได้ นี่ก็เลยพอพอคุยกันแมกโครมากปุ๊บเราไม่รู้จะหาทางออกเนี่ยผมก็ก็เลยชวนท่านทูตดำรงว่างั้นเราลงมาทำไมโครกันเถอะนะฮะมาช่วยคณะศึกษาศาสตร์ ขอนแก่นเนี่ยขับเคลื่อนระดับไมโครให้เป็นโมเดลให้ได้นะฮะด้วยเหตุนี้ท่านทูตดำรงก็เลยรับปากที่จะมามาช่วยกับผมนะฮะเพราะว่าเรานั่งคุยกันบ่อยในฐานะที่เป็นทูตนอกแถวเนี่ยนะ <laughs> ทูตนอกแถวก็เลยมาช่วยกันว่าท่านจะช่วยสนับสนุนขับเคลื่อนคณะศึกษาศาสตร์มขเนี่ยให้ไปทิศทางที่เราคิดเราหวังได้ อันนี้ก็เคยก็เลยชวนท่านทูตดำรงมาท่านอมรวิทย์เป็นนักการศึกษาจากครุศาสตร์จุฬานะฮะท่านก็มองมุมมองในของการเป็นนักผลิตครูว่าจะผลิตครูอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีท่านมีทั้ง skill เรื่องท้าทายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับที่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าจะผลิตครูอย่างนี้ และผลผลิตของครูต่อจะผลกระทบต่อนักศึกษาอย่างไรเนี่ยนะครับ